สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life กับผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมี พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสามถึงยี่สิบเอ็ด
หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสามถึงยี่สิบเอ็ด
เช่นนี้แหละ เราจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงอยู่ในเรา เพราะพระองค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์เองแก่เรา และเราได้เห็นและเป็นพยานว่า พระบิดาได้ทรงใช้พระบุตรมา เป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอด ผู้ที่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าทรงอยู่ในคนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า ฉะนั้นเราจึงรู้และวางใจในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้น ความรักของเราจึงสมบูรณ์ในข้อนี้ เพื่อเราจะมีความมั่นใจในวันพิพากษา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ และผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน ถ้าใครกล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้า แต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน เขาเป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้ว จะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ พระบัญญัตินี้เราได้มาจากพระองค์ คือให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนด้วย
ก็เหมือนที่เคยบอกตั้งแต่ต้นต้นสัปดาห์บอกว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งการรักต่าง ฉะนั้นหัวเรื่องในวันนี้จากพระคัมภีร์ตรงนี้ ผมจะใช้คำว่ารักต่างเพราะไม่กลัว พระคำของพระเจ้าบอกว่าในความรักไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์ย่อมขจัดความกลัวออกไป เคยพบคนเป็นจำนวนมากในระหว่างการสนทนา โอ้ผมกลัวว่า จุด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 เออฉันกลัวว่าจุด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  เอออาจารย์อาจารย์ไม่กลัวหรือถ้าอาจารย์จุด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  มีคำว่ากลัวเข้ามาครอบงำและมีอิทธิพลเหนือคำสนทนาผมก็มองความจริงจากพระคัมภีร์ตรงนี้ว่าในความรักไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์ย่อมขจัดความกลัวออกไป บทเรียนที่จะเรียนในวันนี้ก็คือว่า เมื่อพระวิญญาณอยู่ในเรา ทำให้เราทราบว่าเราเป็นคนของพระคริสต์ แล้วถ้าเราเป็นคนของพระคริสต์ เราจะไม่กลัวเพราะความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในเรา ที่ใดมีความรักที่นั้นไม่มีความกลัว ดังนั้นในชีวิตสมรสชีวิตแห่งการลงทุน ชีวิตแห่งการเข้าส่วนชีวิตแห่งการเป็นเพื่อนร่วมงานชีวิตแห่งการรับใช้ ขอให้เรามีชัยชนะเหนือความกลัว เพราะความรักที่พระเจ้าให้กับเราทำให้เราไม่กลัว ประการที่สอง ผมเรียนรู้อย่างนี้ว่าพระเจ้าทำงานในคนทุกศาสนา เพื่อคนจะต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกหนึ่งยอห์นหนังสือยอห์นบทที่สามข้อสิบหกบอกว่าพระเจ้าทรงรักโลก ผมก็ไอ้คำว่าโลกเนี่ยผมก็วงเล็บเสริมนิดหน่อย พระเจ้าทรงรักทุกคนในทุกศาสนาในโลกนี้ ผมเคยมีประสบการณ์มีคู่สมรสที่กำลังวางแผนจะแต่งงานกัน เนื่องจากสุภาพสตรีเป็นเพื่อนของสตรีคริสเตียน ซึ่งผมเคยประกอบพิธีให้ ก็แนะนำบอกว่าถ้าจะแต่งงานก็มาปรึกษาอาจารย์สมนึก ผมก็บอกยินดีมาก แต่เวลาที่คู่สมรสคู่นี้มาขอคำปรึกษาบอกว่าแต่หนูไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะ ผมบอกว่าไม่เป็นไรครับ ยินดีมาก เพราะหลักของการที่จะมีชีวิตคู่ที่มีความสุข พระเจ้าประทานให้ในพระคัมภีร์สำหรับทุกคนทุกศาสนา ดังนั้นผมก็สอนหลายเซสชั่น หลังจากนั้นก็ไม่ได้ประกอบพิธีศาสนา เนื่องจากว่าไม่ได้เป็นคริสเตียน ผมไม่ได้ประกอบพิธีแต่งงานให้ ทั้งคู่ก็แต่งงานกันไป แต่งงานไป สองสาม ปี ปรากฏว่าภรรยาพบกับปัญหาเรื่องความท้อแท้ใจ หมดกำลังใจ เนื่องจากมีหลายอย่างในครอบครัว แล้วในเวลานั้นเอง ภรรยาเกิดคิดขึ้นมาว่า อยากจะอธิษฐานขอพระเจ้าช่วย เธอมีโอกาสเล่าให้ผมฟัง หลังจากนั้นเธอบอกว่าเธออยากเป็นคริสเตียน ผมก็เลยฉวยโอกาส ชวนเพื่อนของเธอที่เป็นคริสเตียนด้วย ชวนพี่น้องบางคนให้มาพบกันในที่หนึ่ง ผมเตรียมพระคัมภีร์ไว้เล่มหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราอธิษฐานเชิญน้องรับเชื่อ ผมจึงมีความเชื่ออย่างนี้ว่าพระเจ้ารักคนทุกศาสนา เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า และอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า ผู้รับใช้พระเจ้า เรารับใช้คนทุกศาสนา เรารับใช้คนทั้งหลายอยู่ในโลก มิใช่รับใช้แต่เพียงเฉพาะคริสเตียน แต่ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องรับใช้เขา แล้วพยายามทำตัวให้เหมือนกับสิ่งที่อยู่ในศาสนาของเขา เราสามารถเป็นผู้รับใช้พระเจ้า คริสเตียนที่รับใช้คนเหล่านั้นที่เป็นชาวโลก แท้ที่จริงพระเจ้าอยากให้เราส่องสว่างและประกาศกับคนเหล่านั้น เมื่อมีความรักของพระเจ้าเข้ามา เราไม่มีความกลัว เพราะความรักนั้นขจัดความกลัวออกไปได้ หากเราบอกว่าเรารักพระเจ้า ให้เราไม่กลัวนะครับ ในการที่เราจะปฏิบัติคนทั้งหลาย แล้วให้ความรักของพระเจ้าแพร่กระจายไป ในท่ามกลางพี่น้องคริสเตียนทั้งหลายและหน่วยงานทั้งหลาย ขอสังเกตการสนทนาของเราว่ามีคำว่ากลัว กลัวอะไร กลัวทำไม กลัวแล้วได้รับประโยชน์อะไร หรือเมื่อเกิดความกลัว ให้เราอนุญาตให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาครอบและเข้ามาคลุม เข้ามาปกปัก เข้ามารักษา และกระทำให้ความกลัวนั้นกลายเป็นความรัก ถ้า love no fear ถ้า fear no love ที่ไหนกลัวที่นั่นขาดรัก ที่ไหนมีรัก ที่นั่นไม่กลัว ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอชัยชนะของพระคริสต์อยู่เหนือทุกคน วันนี้ถ้ามีความกลัวใดๆในนามของพระเยซูคริสต์ขอชัยชนะนั้นให้กับทุกคน ขอพระเจ้าปลดปล่อยให้เกิดเสรีภาพภายใต้การนำพาของพระวิญญาณของพระเจ้า ให้กับทุกคนที่ร่วมฟังในเช้าวันนี้ ให้เกิดพรและประโยชน์สูงสุดด้วยความรักของพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ถ้าท่านทั้งหลายได้รับพระพรจากรายการนี้ ท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งครับ เพื่อในที่สุดแล้วท่านทั้งหลายก็จะมีโอกาสได้รับบทเรียนและบทชูกำลังทุกวันครับ ปีใหม่เพิ่งผ่านไปไม่นาน อธิษฐานว่าปีนี้จะเป็นปีที่ท่านตั้งใจกับพระเจ้า ด้วยการให้พระเจ้านั้นครองใจท่านทุกวันให้เวลากับพระเจ้า เป็นเวลาสั้นๆไม่นาน เพื่อท่านจะรับการเสริมกำลังฝ่ายวิญญาณ ขอให้ปีใหม่นี้ทั้งปีนั้นเป็นปีที่นำพาความสุขที่สุดที่ท่านไม่เคยมีประสบการณ์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ